สวัสดีครับ ชาวราศีธนู คลิปนี้หมอซันมาดูย้ำดวงชะตาของชาวราศีธนูย้ำดวงความเฮงของชาวราศีธนูนะครับ ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จจะเฮงหรือไม่มาย้ำดวงชะตากัน นะครับผมมาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรเรื่องในหน้าที่การงานการเงินก่อนกันก่อนนะครับผม นี่ครับดวงชะตาของท่านโอ้โหใบแรกบ่งบอกได้เลยนะครับผมว่าท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ รวยโชคได้รับงานใหญ่เร็วๆนี้นะครับหมอซันกล้าพูดเลยคลิปนี้คล้ายกับคลิปดูดวงส่วนตัวนะท่านเปิดคลิปนี้มาหมอซันบอกเลยชาวราศีธนูเตรียมตัวรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ธุรกิจการงานออเดอร์ใหญ่กำลังจะเข้ามาท่านอาจจะฟังธุรกิจณตอนนี้นี่นะมันจะเป็นไปได้หรือนะครับผมแต่ถ้าเราดูไปตามดวงแล้วสำหรับชาวราศีธนูชาวราศีธนูดวงจะเปิดนะครับความเฮงความรวยจะเกิดขึ้นกับตัวท่านถ้าดาวใหญ่ดาวไม่ดีมันออกไปนะ บอกได้เลยท่านจะร่ำรวยนะครับผมดาวโควิดออกไปท่านจะร่ำรวยเฮงประสบความสำเร็จแช่มชื่นเป็นที่สุดเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยไพ่หนึ่งดาบ นะครับแล้วดูจากไพ่อันนี้ไพ่แต่ละกองหมอซันแปลทำนายไม่เหมือนกันนะเพราะคนนี้กำลังจับดาบอยู่จับดาบแปลว่าอะไรครับงานใหญ่กำลังจะเข้า นะครับงานใหญ่ธุรกิจใหญ่หุ้นส่วนใหญ่ๆนะครับผมหรือธุรกิจที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเลยท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจใหม่ๆแล้วจะร่ำรวยชาวราศีธนูนะเขาเรียกว่าอั้นมานานแล้วนะครับเก็บท่านจะคิดว่าเฮ้ยดาวยังดีอยู่นะอีก3ปีหมอซันบอกเลยดีกันยาวๆ3ปีของชาวราศีธนูแต่เรามาดูจากไพ่นะจากไพ่มันก็ดีนะครับผมบุญกุศลที่ท่านทำไว้มันอั้นอยู่นะครับผมบทพอดาวไม่ดีออกไปปุ๊บมันจะพุ่งเลยนะครับหมอซันกล้าพูดเลยว่าชาวราศีธนูจะพุ่งจะรวยจะเฮงจะปัง เชื่อดินะครับจะเฮงจริงๆจะรุ่งจะมีวาสนาเป็นอย่างมากสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านไพ่ใบนี้บอกว่าเลยเตรียมตัวเลยรับเงินก้อนโตนะครับเท่าไหร่ครับ10ล้าน เดี๋ยวเตรียมตัวดูนะครับแม่นไม่แม่นคอมเมนต์มา <laughs> นะครับแม่นไม่แม่นคอมเมนต์มาบอกหนูยังไม่ได้เลยหมอซัน10ล้านเอาที่ไหนมาได้นะครับข้าวยังไม่มีกินเลย <laughs> บางคนพิมพ์คอมเมนต์มาหนูกินมาม่าอยู่ตอนนี้นะครับผมแต่ฉะนั้น คนเรามันจะดวงจะพลิกชาวราศีธนูหมอซันบอกเลยนะน้อยคนน้อยคนจริงๆถ้าท่านบอกว่าท่านกินมาม่าอยู่นะ เดี๋ยวคอยดูนะครับจะเริ่มแล้วเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวเลขท้าย4ตัวคงไม่มีนะ <laughs> ครับสิ่งดีๆมันจะเริ่มเข้ามาสำหรับตัวท่านแล้วมันจะได้ก้อนโตนะครับอาจจะได้เลขรางวัลที่4นะครับรางวัลที่3รางวัลที่2มันไม่ใช่รางวัลเล็กอีกต่อไปจะมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยฉัน เลขท้าย2ตัวพอแล้วลุ้นเลขสุดท้ายแต่ของท่านเที่ยวนี้มันจะเริ่มเข้ามาไงนะครับเลขรางวัลเลขรางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่2เริ่มจะเข้ามาถ้าถามว่ารางวัลที่1เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะไพ่ใบนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับไพ่ใบนี้ไม่ธรรมดาไพ่ใบนี้เป็นบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ได้อะไรยิ่งใหญ่นะครับไพ่หนึ่งดาบบ่งบอกถึงอารมณ์ที่เปลี่ยน แปรเปลี่ยนที่อารมณ์รุนแรงเป็นอย่างมากนะครับดวงชะตาท่านจะเปิดเฮงรวยปังรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าจะต้องมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะเหนื่อยถึงจะรวยหมอซันก็ย้ำดวงชะตาของชาวราศีธนูทุกครั้งนะครับว่าเหนื่อยแล้วจะรวยนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละดวงชะตาของชาวราศีธนูเป็นแบบนี้นะครับเหนื่อยถึงจะรวยถ้าไม่เหนื่อยไม่รวยนะครับบางคนเขาโอ้โหบางคนอย่าหมอซันเล่าให้ฟังบางคนนั่งสุขสบายนะครับพ่อแม่เอาเงินมาให้นะครับได้มรดกทำนู่นทำนี่มีคนทำงานให้หมดเลยนี่คือคนดวงสบายนะครับมีเป็นส่วนน้อยมากนะครับแต่สำหรับโดยส่วนมากของชาวราศีธนูแล้วจะต้องเหน็ดเหนื่อยถึงจะร่ำรวยเหนื่อยก่อนทำไปเถอะนะครับผมบางคนบอกว่าหนูชอบความเหนื่อยนะครับถูกต้องนะครับเหนื่อยแปลว่ามีงานทำไงนะครับได้ทำหาเงินเยอะๆมันมีความสุขนะครับผมพอได้เงินมาแล้วมันแช่มชื่นนะได้เงินมาก้อนนึง ฉันรู้สึกอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้นะครับมันมีความสุขแช่มชื่นต่อสู้อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมงานนะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะอาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมงานและคนรอบตัวก็เป็นไปได้ นะครับชาวราศีธนูมีเกณฑ์แข่งแย่งชิงดีชิงไหวชิงพริบกันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตั้งสติให้มั่นนะครับมาดูกันครับว่าคำถามนี้มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าหนูจะถูกรางวัลที่1ไหม สำคัญมากนะครับผมหมอซันก็ซื้อเดือนละ1ใบเดือนละ80 บาท1ใบนะครับท่านจะบอกว่าเฮ้ยหมอซันซื้อน้อยไปหรือเปล่านะครับ80คนมันจะถูกมันก็ถูกอะหมอซันเอาไม่เยอะ6 ล้านพอนะครับ1ใบ แต่ว่าในคอมเมนต์มีคนถูกด้วยนะรางวัลที่1เห็นไหมครับ คนส่วนมากมีคนถูกแล้วเป็นราศีอะไรราศีธนู เอ้ยราศีธนูเป็นคนดวงดีไงดวงมันเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับผมดวงชะตาเป็นยังไงย้ำกันเข้าไปนะครับผมนี่ครับสิ่งดีๆมันเข้ามาแต่ว่าท่านก็เริ่มเบื่อหน่ายว่าเฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ ทำไมไม่ทำแบบนี้วะทำไมเป็นแบบนี้วะ ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ดวงชะตามันไม่ราบรื่นอย่างเงี้ยนี่ครับท่านรู้สึกเบื่อนะครับผมรู้ว่าตัวเองจะทำสำเร็จนะความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม นะครับแค่เอื้อมตรงนี้เองอีกนิดเดียวฉันจะสำเร็จอยู่แล้วมันมีอะไรมากดดันท่าน เบียดบดบังทำให้ท่านไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับมันติดขัดอะไรบางอย่างนะครับเหมือนกับท่านกำลังจะได้ดีมีคนก็ดึงอย่าเลยกลัวอย่าเพิ่งลงทุนนะมันไม่ดีนะครับเหมือนท่านเบื่อ อะไรมันจะกลัวอะไรกันนักหนานะครับหมอซันดูไปตามไพ่นะครับดวงชะตาวาสนาประสบความสำเร็จชาวราศีธนูเตรียมตัวรับทรัพย์เพราะท่านเป็นคนดวงใหญ่นะครับผมแต่จริงๆเราต้องดูจากโดยรวมดูจากโงเ่เฮงดูจากลายมือดูจากอะไรหลายๆอย่างนะครับบอกได้เลยว่าดวงดาวเปิดแล้วดาวราหูไม่มีแล้วนะครับยิ่งไพ่ย้ำดวงชะตาก็เฮงกันสุดๆนะครับผมจะแช่มชื่นประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมาย้ำกันเข้าไปอีกนะครับผมดวงชะตาเป็นคนมีบุญวาสนามีบริวารมากชาวราศีธนูเป็นคนในลักษณะนี้มีแต่คนคอยแบบ อยากจะพึ่งใบบุญของคุณบอกเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่บางคนก็ใช้กรณีนี้ก็ได้นะบางคนก็แอบมองคุณอยู่ว่าเฮ้ยเขาทำธุรกิจอะไรอยากจะทำเลียนแบบนี่คือชาวราศีธนูนะครับมันโดดเด่นเป็นคนฉลาดเฉลียวเป็นคนมีไหวพริบสูงไงครับผมทุกคนอยากจะทำเลียนแบบท่านเพราะว่าท่านเป็นคนมีเสน่ห์มีทำอะไรที่ไม่เหมือนใครเป็นมีความคิดที่หมอซันใช้คำว่าลึกล้ำนะครับล้ำลึกเป็นจอมยุทธนะครับท่องยุทธจักรมาเยอะแล้วนะครับผมเป็นท่องไปเรื่อยนะครับสิ่งไหนท่านก็ไปดูเขาขายดีไหมไม่ใช่เป็นคนที่คอยก๊อปปี้คนอื่นไม่ใช่คนลักษณะนั้นนะครับผมเป็นคนที่คอยดูไงเฮ้ยตรงนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้ตรงนี้ก็ใช้ได้เอารวบรวมมาไม่ได้เรียกก๊อปปี้แต่ว่ารวบรวมมาแล้วมาเป็น branding ของท่านเองโอ้โห ชาวราศีธนูไม่ธรรมดาเลยเป็นคนมีบุญวาสนาเป็นอย่างมากท่านจะร่ำรวยประสบความสำเร็จแช่มชื่นย้ำดวงชะตาขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมดูชะตาของท่านนะครับผมท่านกำลังจะริเริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าคุณกำลังจะริเริ่มทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของท่าน ท่านกำลังจะประสบความสำเร็จนั่นเองครับผมท่านอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันอายุ40แล้ว50แล้วนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าตอนนี้ฉันเริ่มต้นประสบความสำเร็จไม่จริงครับหมอซันบอกเลยในตำราของฝรั่ง นะครับและตำราของจีนพูดเหมือนกันเปี๊ยะเลย ทุกคนที่เกิดมาจะเริ่มต้นได้ก็ตอนที่อายุ 40 ทำไมเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนอายุ 20 เนี่ยเริ่มต้นทำงานใช่ไหมครับผม 20 ถึง 30 นะครับผมหมุนไปหมุนมานะครับพยายามไต่ตองหาวิธีให้ตัวเองร่ำรวยให้ตัวเองประสบความสำเร็จแต่ว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี้เดี๋ยววันนี้ขึ้นธุรกิจลงอีกแล้วขึ้นแล้วก็ลงนี่คือเป็นเรื่องปกติของชาวโลกนะครับผมคนทำธุรกิจจะเป็นในลักษณะนี้ถ้าท่านไม่เคยทำธุรกิจท่านจะไม่รู้นะครับผมถ้าท่านเป็นพนักงานเงินเดือนท่านอย่ารอสิ้นเดือนจบนะครับผม 30,000 40,000 รอสิ้นเดือนนะครับผมแต่ถ้าท่านเป็นนักธุรกิจนี่ครับท่านกำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะเปิดร้านกาแฟนะครับอาจจะทำธุรกิจใหม่ๆทำร้านธุรกิจออนไลน์หรือว่า ร้านอาหารก็ได้นะส่งอาหารนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แหวกแนวออกไปสิ่งที่คุณไม่ทราบมาก่อนคุณกำลังจะริเริ่มทำเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะสำเร็จตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไปหมอซันกล้าพูดเลยนะครับผม 40 มันจะเริ่มมั่นคงเพราะว่าอะไรครับผมมันมีประสบการณ์มากขึ้นคนเรากว่าจะมีประสบการณ์ต้องถึงอายุ 40 นะครับถ้าท่านเป็นวัยรุ่นอยู่ดูคลิปนี้อยู่ท่านก็ต้องรู้นะว่าเฮ้ย ฉันทำปุ๊บยังไม่สำเร็จเลยเดี๋ยวก็ล้มอีกแล้วเดี๋ยวขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวล้มเป็นเรื่องปกตินะครับผมเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าเราจะรวยช้าไปเอ้ย40แล้วยังไม่รวยเลยมีคอมเมนต์มาไง40แล้วยังไม่หนู50แล้วหนูจะรวยไหมหนู60ไม่มีคอมเมนต์มา มี50นะครับผมหนูจะรวย50ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์เขาเรียกว่าวัยกลางคน50นะครับผมไม่นะครับไม่ช้าไปนะครับอาจารย์ไม่ได้บอกว่าไม่รวยไม่ช้าไปนะครับท่านยังประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วถ้าท่านตั้งสติสิ่งในอดีตที่ท่านทำที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยรวบรวมมาเอามาเป็นประสบการณ์ของท่านนะครับผมเนี่ยครับท่านกำลังริเริ่มทำอะไรบางอย่างเอามาเป็นประสบการณ์ของท่านว่าตัวเนี้ยมันใช่เลยมันใช่เลยนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเราทำเป็นไงครับ ทำปุ๊บเอาอีกแล้วครับผมเปลี่ยนแปลงระบบ อ่ะเลิกอ่ะเปลี่ยนปุ๊บตัวใหม่ตัวเก่าเข้ามาแทนนี่ครับคือธุรกิจนะครับพอขายปุ๊บสินค้าตัวใหม่อีกแล้วเฮ้ยอะไรวะกำลังขายดีปุ๊บเขาเลิกติดเทรนเลิกติดเทรนจบนะครับผมจบเปลี่ยนสินค้าใหม่โอ้โหเหนื่อยนะคนทำธุรกิจจะเป็นอย่างนี้ต้องหาใหม่ๆหาเรื่อยๆนี่คือการหาเนี่ยคือการที่ทำอะไรที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเริ่มมีความมั่นคงตอนอายุ40 40 50ปุ๊บตั้งสติได้แล้วหาอะไรที่สามารถขายได้ไปตลอดชีวิตเขาเรียกว่า simple นะครับผมขายอะไรได้หมดนะครับทั้งชีวิตเนี่ยขายเนี่ยไปตลอดชีวิตไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนสินค้าเบื่อแล้ว นะครับผมธุรกิจมันเริ่มเปลี่ยนสินค้าเรื่อยๆมันไม่ใช่นะครับสำหรับชาวราศีธนูมาย้ำดวงชะตากันต่อดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับผมช่วงนี้ท่านกำลังรู้สึกตึงเครียดแล้วก็กำลังเศร้านะครับผมถึงขั้นเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับนะครับปิด คิดถึงเรื่องในอดีตไต่ตองให้ดี เส้นผมบังภูเขานะครับผมเส้นผมบังภูเขานะครับหมอซันแนะนำเลยสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับเป็นสะพานบุญให้แก่ท่านท่านจะได้ร่ำรวยนะครับผมคนเราจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยพึ่งพาปกปักคุ้มครองตัวท่านนะครับท่านอาจจะต้องหาเหรียญดีๆนะครับผมชาวราศีธนูสวมหลวงปู่ทวดไว้ นะครับผม สวมหลวงปู่ทวดดวงชะตาจะได้เฮงๆรวยๆแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองสิ่งอัปมงคลมาลายหายไปสิ้นหลวงปู่ดูเมตตา นะครับผมประทานครอบลงมาที่ตัวเราแช่มชื่นเป็นที่สุดสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับผมสวดเลยครับผมทุกวันนะครับผมดวงชะตาจะได้มีสมบัตินะครับเขาเชื่อกันว่าเป็นสมบัติจักรพรรดินะครับผมสวดคาถานี่คือสุดยอดแล้วนะครับผมท่านรับไปเถอะนะครับถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่พอสวดจัดไปเลยคาถาหลวงพ่อปาน พุทธมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทโยวิระโกนยังสวดไปเลยครับของหลวงพ่อปานก็ได้หลวงปู่ฤาษีดำก็ได้หลวงปู่ฤาษีดำก็จัดเต็มไปนะครับผมหลวงพ่อปานก็สวดสไตล์คำสวดของหลวงพ่อปานนะครับไปดูในคลิปของหมอซันได้ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องไต่ตองเป็นอย่างมากนะครับช่วงนี้จะต้องพลิกฟื้นให้ได้นะครับดูรูป นะครับรูปด้านหลังเป็นอะไรครับ มูเตลูนะครับหมอซันใช้คำว่ามูเตลูนะไม่พูดถึงพวกมันนะครับผมเนี่ยมูเตลูมันยุ่งเกี่ยวกับตัวท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีระวังให้ดีท่านจะต้องไต่ตองนะครับคิดอะไรให้ลึกล้ำนะครับผมจัดแจงตามแบบแผนวันไหนวันโกนวันพระคิดให้ดีนะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับดวงชะตาจะได้รุ่งโรจน์ไปสมเลยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านย้ำดวงชะตากันเข้าไปอีกดวงชะตามีเกณฑ์ที่มีความสุขเป็นอย่างมากท่านจะประสบความสำเร็จแช่มชื่นนะครับผมสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาบางคนกำลังจิตตกนะหมอซันบอกเลยนะท่านไม่ต้องจิตตกนะครับเราจะต้องก้าวผ่านพ้นไปด้วยกัน นะครับผมเราจะต้องก้าวผ่านพ้นไปด้วยกันแต่ว่าถ้าท่านลำบากมากหมอซันแนะนำให้หมั่นอนุโมทนาบุญ บุญกุศลเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราจะพึ่งได้นะครับบุญกุศลเป็นสิ่งที่เราจะพึ่งพาได้ในยามยากลำบากท่านอย่าคิดว่าฉันไม่มีบุญเลยฉันเป็นคนลำบากฉันเป็นคนย่ำแย่ไม่มีใครช่วยฉันเลยก็ท่านไม่สร้างบุญบารมีนะครับผมไม่สร้างบารมีบารมีคืออะไรครับมันเป็นสะพานบุญให้แก่เขาพอมีบุญตรงนี้หมอซันกดขึ้นมาปึ้งโชว์ขึ้นมาว่าไปให้อาหารปลามาท่านกดแชร์เลยนี่คือสะพานบุญท่านอย่าเข้าใจผิดว่าเอ้ยหมอซันเอามันไม่เกี่ยวกันนะครับผมยอดไลค์มันไม่เกี่ยวกันอันส่วนบุญเนี่ยเราต้องสะสมบารมีนะครับผมสะสมบารมีกดแชร์ออกไปนะครับพอเขาได้เห็นนะครับผม ท่านเขาได้เห็นปุ๊บเขาอนุโมทนาบุญเราไม่ได้บารมีนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยคือบารมีนะครับผมสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเราจะต้องวนหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานแล้วก็กดอนุโมทนาบุญเข้าไปถ้าท่านไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีเงินทำบุญเท่าไหร่ก็ทำไป ทำได้ก็20 บาทก็ได้นะครับบาทเดียวก็ได้นะครับก็คนมันไม่มีนะครับผมมีไม่เยอะก็ทำบาทเดียวไม่เดือดร้อนก็บาทเดียวนะครับผมไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำเยอะนะครับแต่การทำเยอะมันก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่มีนะครับผมเราต้องเลี้ยงดูครอบครัวเราเอาครอบครัวเราก่อน นะครับครอบครัวท่านสำคัญนะครับการที่ท่านให้ทานกับครอบครัวตัวเองเป็นบุญใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับการที่ท่านให้ทานกับแฟนตัวเองเป็นบุญใหญ่เพราะว่าแฟนท่านก็คือคนที่คุณรักนะครับท่านบางคนอาจจะบอกว่าพ่อแม่ฉันเลี้ยงดีแล้วสุขสบายแล้วทีนี้เราแฟนล่ะนะครับแฟนเราเคยเลี้ยงเขาดีไหมนะครับท่านก็พาเขาไปทำเล็บทำผมนะครับแต่ช่วงนี้โควิดอย่าเพิ่งไปแต่ว่าเราต้องจัดแผนไว้ก่อนนะครับผมอย่าให้เขาไปทำนะครับส่วนผู้ชายก็ นะครับช่วยจัดแจงให้แฟนได้ดีนะครับเล่าเรื่องดีๆให้กับเขาแล้วดวงชะตามันจะช่วยหนุนนำการคู่มันก็จะไม่แคล้วกันมันจะเจริญรุ่งเรืองนะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดสิ่งดีๆบุญวาสนาท่านมีท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาตลอดชีวิตของท่านหมอซันกล้าพูดเลยใครไม่ดีคอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์มาได้ใครไม่ดีคอมเมนต์มาเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูมันต้องดีนะครับผมแช่มชื่นเป็นที่สุดสิ่งดีๆจะต้องเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับหรือว่าท่านไม่ได้เกิดชาวราศีธนูก็ไม่ต้องกลัวมันก็อาจจะหลุดไปเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้หรือชาวราศีมังกรก็ได้ มันถ้าหลุดไปกลายเป็นมังกรนะครับผมหมอซันนับแบบไทยนะครับผมแบบกลางนะครับผมราศีธนูนับแบบกลางกดใน Google ดูเลยว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นับแบบกลางนะครับผมชาวราศีธนูหลุดไปเป็นชาวราศีมังกรก็ยังดีอยู่ชาวราศีมังกรก็แช่มชื่นมีความสุขเจริญรุ่งเรืองไม่ดีตรงไหนแต่ว่าก็จะไม่ดีเท่าราศีธนูไงราศีธนูมันเด่นเป็นพิเศษไงนะครับผมแต่ถ้าหลุดไปเป็นชาวราศีพิจิกล่ะชาวราศีพิจิกเจ็บปวดรวดร้าวทรมานมามากแต่ว่าไอ้ตรงทรมานของเขาเนี่ยแหละมันคืออะไรครับมันคือการที่เขาเรียกว่าชงและดีนะครับท่านเคยมีแฟนที่แบบชงกันไหมนะครับผมสมมติท่านเกิดปีละกาแฟนท่านเกิดปีกระต่ายมันชงกันแต่ว่ากลับเจริญรุ่งเรืองนะครับผมคนคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองแต่กัดกันตลอดทะเลาะกันตลอดเพราะว่ามันเป็นคนละความคิดอีกคนนึงก็จะคิดอีกอย่างนึงอีกคนนึงก็จะคิดอีกอย่างนึงต่างคนต่างความคิดก็ทะเลาะกันเป็นประจำนะครับแต่สุดท้ายก็นอนด้วยกันนะครับผมมันก็มีความสุขนะครับผมก็เป็นดวงชะตาของไอ้คนหัวดำนะครับไอ้หัวดำก็คือคนที่ยังไม่ได้โกนหัวเป็นพระนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติของฆราวาสนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาเราจะต้องหมั่นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีทำให้ดีนะครับผมดูคลิปหมอซันและต้องจัดแจงให้ดีด้วยนะครับหมอซันขอเป็นสะพานบุญให้แต่ท่านนะครับจัดแจงให้ดีอย่าเพิ่งไปคิดไม่ดี นะครับคิดดีทุกวันเนี่ยนะครับผมเอาง่ายๆคิดดีแล้วจะได้ดี คิดชั่วได้ชั่วมันกดกันง่ายๆกดง่ายๆนะครับกดมูเตลูง่ายๆนะครับผมกดที่ระบุเอาไว้นะครับคิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วเห็นสิ่งไหนได้สิ่งนั้นทำสิ่งไหนได้อย่างนั้นนะครับถ้าท่านทำชั่วมันเดี๋ยวมันก็จะตามมาถ้าท่านอิจฉาให้ร้ายเขาเดี๋ยวท่านจะกลายเป็นคนอิจฉาให้ร้ายมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันย้อนไปย้อนมานะครับผมมันย้อนไปเหมือนกับท่านไปดูถูกคนนี้เดี๋ยววันหนึ่งท่านจะโดนเขาดูถูกแบบนี้เลยหมอซันเคยเจอมากับตัวแล้วเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยนะครับผมไปดูถูกเขาเนี่ยนะครับเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้วะไม่ทำแบบนี้วะ พอกลับตัวเองทำได้ไหมครับทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอวดเก่งไงว่าจะทำไมไม่เป็นแบบนี้วะทำไมไม่เขียนแบบนี้วะพอกับตัวเองเจอกับตัวเอง เขียนไม่ถูก <laughs> ทำไม่ถูกนะครับผมดูดวงไม่ถูกแบบนี้ต้องไปอ่านตำราจัดแจงไหมครับไม่ใช่ไปเปิดอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับผมต้องมีครูบาอาจารย์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยหมั่นศึกษาเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับผมท่านสนใจสิ่งไหนก็ทำอย่างนั้นมาย้ำกันดวงชะตากันอีกหน่อย นะครับผมดวงชะตาจะต้องมีการตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาดเห็นดาบถือขึ้นไหมตรงกลางหน้านะครับแปลว่าท่านกำลังคิดว่าจะควรที่จะต้องทำอย่างไรทำยังไงดีล่ะชีวิตฉันจะต้องทำอย่างไรนะครับดูไพ่นะครับฉันจะต้องทำอย่างไรฉันจะต้องมีการจัดแจงอย่างไรและคุณควรจะเป็นอย่างไรบอกได้เลยว่าคุณควรจะเป็นยังไงครับ ดวงชะตาของคุณจัดแจงไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆทำตามแบบแผนประเพณีค่อยๆเข้ามาเดี๋ยวมันจะดีเองถือถ้วยอยู่เห็นไหมครับ ท่านกำลังถือถ้วยอยู่แปลว่าท่านมีดวงชะตาที่ในอดีตชาติมันดีอยู่แล้วนะครับมาหนุนดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งนี้แหละมันจะเข้ามาเองขอให้ท่านเป็นคนดีเป็นใช้ได้อย่าไปทำร้ายใครเด็ดขาดหรืออย่าไปดูถูกใครทำตัวเองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินอาหารดีๆนะครับกินอาหารดีๆนี่โคตรเขาเรียกดึงพลังบวกเข้ามาจริงๆนะครับผม นะครับแต่ถ้าเราไม่มีตังค์ท่านก็คิดไว้เลย กินมังสวิรัตินะครับประหยัดด้วยไงนะครับผมกินมังนะครับผมกินผัดผักอะไรก็ได้นะครับผม5 บาท10 บาทเอามาผัดกินนะครับประหยัดกินมังสวิรัตินะครับเสริมโปรตีนเข้าไปบ้างดวงชะตามันคล้ายในลักษณะนี้นะครับผมท่านควรหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับดวงจะเฮงจะรวยจะปังจะรุ่งโรจน์ไปสำเร็จนะครับดวงจะเปิดนะชาวราศีธนูบอกได้เลยมันจะเฮงอ่ะนะครับผมนี่ หมอซันลืมแนะนำไปเลยนะครับด้ายแดงเรียกคู่นะครับท่านใดสนใจนะทักหาหมอซันมานะครับผมด้ายแดงเรียกคู่500 บาท นะครับปีเสียนะครับทำพิธีแล้วนะครับปีเสียก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าปีเสียท่านสามารถดูดโชคลาภมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องพกติดตัวไว้นะครับหมอซันทำพิธีแล้วเปิดเนตรเปิดโอษฐ์นะครับ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมแช่มชื่นแน่นอนท่านเอาไปนะร่ำรวยนะครับผมโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามานะครับปีเสียก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วทางด้านเรื่องความรักก็เฮงจะรวยด้วยนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับผมโอเคครับขอให้ชาวราศีธนูพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของหมอซันนะครับสวัสดีครับ